ปาลาดินแบงจ้องบัฟหรอกมันขึ้นห้าเลยก็ได้แต่เดี๋ยว โนบัฟจากคลอมันเลยอะไรเงี้ย ทิ้งปุ๊บหมื่นสี่มันดีกว่าตามหมื่นเลือดเลยเลย กันหน้าไม่ปักได้จ่ายตาก็ โยนหนึ่ง
นะครับยี่สิบสี่พฤษภาคม ซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้นำคลิปนี้มาโพสต์นะครับแล้วก็เล่าให้ฟังว่าชายคนนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะอะไรหรอกที่เป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะเขาเมายา แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็รู้เรื่องราวของชายคนนี้เลยนะครับที่บอกว่าชายคนนี้เนี่ยเมายาแล้วก็เคย ตีทำร้ายแม่แท้ๆของตนเองแล้วก็โดนไปจับขังมาแล้วนะฮะเพราะทำร้ายแม่นี่แหละ แต่หลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกมาจากห้องขัง ล่าสุดเนี่ยปล่อยตัวมาเมื่อเช้านี้เองนะครับ แล้วตกมาตอนเย็นๆค่ำๆนะคุณผู้ชมมาละมาบรรเลงเพลงความวุ่นวายอยู่ที่หน้าร้านของเธอแบบนี้ต่อนะฮะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงเหมือนกันก็ฝากคุณตำรวจที่สภ.สว่างแดนดินด้วยนะครับ
ห้าทีโยม
ช่วยจัดการหน่อยเนี่ยออกมาจาก
เห็นไหมเต็มเลย
ขัง แล้วก็มาอาละวาดโวยวายแบบนี้ต่อเลยวันนี้เนี่ย
จริงๆกลอยพวกนู้นมันเรียนอยู่แล้วอ่ะมันมันมันป่นไปตั้งแต่รอบนู้นแล้วมันไม่น่าหนัก
ไปมาแล้วแหละ เป็นยังไงบ้างนะครับ เธอก็เล่าให้ฟังนะครับว่าฉากนี้เนี่ยนอกจากชอบเมายาทำร้ายแม่แล้วเนี่ยยังมีอาการทางจิตด้วยนะ แล้วบวกกับเขาเสพยาอย่างหนักเข้า
ปกติเวลาเราเอาปลาดินแบงฟังเราได้เกตร้อง
ยิ่งหักไม่ไปใหญ่นะครับ
ใช่ไหมห้าเลย
ที่ผ่านมาก่อเรื่องก่อเหตุมาแบบนี้เนี่ยหลายครั้งหลายคราวเหลือเกินแต่กลัวว่าวันหนึ่งเนี่ยจะมันจะบานปลายเป็นเหตุร้ายแบบถึงขั้นอาจจะทำร้ายแม่ของตัวเองจนเสียชีวิตได้หรือเปล่าอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอจะเตรียมไปแจ้งความต่อด้วยนะครับเพราะว่า
สาม
มาทำร้ายข้าวของที่หน้าร้านแบบนี้นะก็อันตรายเหลือเกินในขณะที่เพื่อนๆในเฟซบุ๊กของเธอนะครับก็มาแสดงความคิดเห็นบอกว่าโอ้โหคุณภาพจริงนะเธอจะเกิด
รีเฟรช
มาในช่วงที่ คือเปิดร้านเอาไว้นะครับเขาเข้ามาวุ่นวายอยู่ในร้านจะเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับหลายๆคนก็เรียกร้องบอกว่าให้หน่วยงานเนี่ยนำตัวชายคนดังกล่าวเนี่ยไปตรวจรักษาหรือว่าไปบำบัดให้หายนะฮะแล้วก็
ปลด โอเค
คือถ้ากักไปเฉยๆแล้วก็ขังเอาไว้แล้วก็ปล่อยออกมาอย่างเงี้ยมันคงไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรนะครับมันต้องมีการทำจิตด้วยมีอาการติดยาเสพติดด้วยก็ต้องบำบัดหรือเปล่า
เกมพอขึ้นเลยก็ปิดเยอะเลยใช่ไหม อ่า โอ้ยตาย
ต้องรักษาเขาหรือเปล่าก่อนที่จะปล่อยออกมาไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนรุนแรงได้อีกนะครับข่าวช่องแปดครบเครื่อง ผู้ชมครับเรื่องราวของสองผัวเมียที่กุเรื่องขึ้นมาว่าเมียท้องคลอดลูกหลบหายไปเนี่ยที่ล่าสุดโรงพยาบาลพระยายมราชเตรียมแจ้งความกลับแล้วนะครับคือเขาบอกว่าเนี่ย
หก
ไอ้เรื่องราวที่ผู้หญิง
รอบเตะไม่ได้นะ
มาทักไปโรงพยาบาลจนมีชื่อเสียงครับหลายคนไม่เชื่อมั่นก็เลยต้องฟ้องกลับกันหน่อยครับก็เตรียมที่จะแจ้งความในช่วงบ่ายวันนี้แล้วนะครับ
แบ่ง โจกเร็ว โจกอย่างเร็วว่าโคตรเลย
นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของสองผัวเมียคู่หนึ่งนะที่อ้างบอกว่าเขาคลอดลูกแฝด
กิบก้อนหนักหนัก
ไปทำ
ที่บ้านแล้วไหม ไม่ตายวันนาโอเค ได้เลย กินไม่ล่าไม่มั่นใจเลยเนี่ยยู
นี่เราพูดเด็กผม
เอ๊ะ
ผมว่าซื้อกล้องก่อนเดี๋ยวไปให้ตอนเย็น โทรมาให้ผม ผมว่าโอนมาห้าร้อยโอนมาให้ผมมาพัน
กดปิด
เออ
กดปิดไม่แล้วอ่ะ
น่าวะ
เมื่อก่อนนั้นมันจะมีเว็บ ในในในแฮกอะเราคำนวณได้เลยว่าเราเอาการ์ดจอตัวไหน ซี พี ยู ตัวไหนแต่ในยูนี้ต้องห้า
อืม
เนี่ยถ้าเอาว่าคิปปอนตายไหม
น่าจะ
ไม่ตาย
ลองดู
หลอกโคนท่าน
อืม เอาไปถือหุ้นก่อนได้ไหมวะ
นะ
ลูกด่าตาย อี พี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ลองซื้อเล่นไหมหน่อยดิ
อืมอย่าไปเจอเล่นๆคือเจอเจอได้แต่ว่า ต้องมานั่งเล่รอจังหวะค่ายเมื่อเราเจอต้องเจอตอนราคาตก
อืม
เจอตอนราคาตกปุ๊บทีนี้เวลาใกล้ก็ใกล้ตอนราคาขึ้น
อืม
อันนี้หลักการมัน
ตอนนั้นนะไอ้นี่มันขึ้นไปเท่าไหร่อ่ะพี่จ้อย
อีอีทีเลียม
เส้นไหม
อีทีเลียมใช่ไหมเส้นเรือ
เออ อืม
เจอตอนนี้ดาวกับปลาดังราคามันขึ้นอยู่ แล้วต้องใช้ตังค์หลายบาทในการซื้อ
อืม
ทีนี้พอเราอีกใกล้ออก